Lucky Story ตอน ซอร์ดอาร์ตออนไลน์
Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
เอ๊ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในเกมออนไลน์งั้นเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
อ๋อ
ว่าไงพวกนาย ฉันชื่อคาย ยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ยตัวอะไรอะ
โอ้ย
ตัว
ฉันมาอยู่ที่นี่ก่อนพวกนายอีก
อ่า
ไม่จริงอะนายต้องเป็น เอ็น พี ซี บ้าบอ ฉันขอถือดาบไล่ฟันแป๊บ
โอ้ยใจเย็น
เฮ้อ เอาไม่ใช่เหรอ ทุกคนปลอดภัยแล้ว อีปีศาจตัวนั้นมันไปไกลแล้วล่ะ เจ้าปีศาจเจ้ามันเจ้ายังไม่ตาย
ใจเหรอ
ใจเย็น
เจ้าคือปีศาจแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่น
ไปอ่าน
ๆข้า
มันคือ
ไปก่อน
คือคิริโตะเลยนะ
ปีศาจเหรอ
โอ้ยใครตีไม่นะ
อ๋อไม่ใช่ โอเคคล้ายนั่นเอง ยินดีต้อนรับที่นี่คือโลกของฉัน อ้าวไม่ใช่อยู่ในเกม R อาร์ พี จี งั้นหรือ ไม่ใช่
อาจจะเป็นเกมก็ได้
ถ้าพวกแกอยากกลับบ้านก็ตามทำทำตามที่ฉันบอกสิ แล้วนายตามมาเรามาทำไมเนี่ย นายเข้ามาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่
อ๋อไม่มีที่ไปอ่ะ
อ๋อโอเค ไปด้วยกันก็ได้
ทำไมดูสงสาร
เฮ้ย ฉันเห็นพลังงานบางอย่าง เขียวๆ อยู่ทางนู้นน่ะ
หืม
มา
เออ
มันมาแล้วน่ะ
มาไม่
มันกำลังเดินมาแล้วน่ะ
มันกำลังเดินมา น้องสาวของฉัน
เออ
โอ้
เออ
ปลาระวังนะ
หยิบของของพวกเจ้าแล้วเลี้ยวซ้าย
อุ้ย
ฉันชื่อว่าคิริโตะ โอเค ตอนนี้ฉันมีเนื้อแกะกินแล้ว
เนื้อกิน
เราไปกันต่อ โอ้โห
อ่า
เพียบเลย เดินตรงไป
มาอีกแล้ว
สาวๆ ตามฉันมา คลายออกไป
โอเค
โอ้
อ้าวขอโทษ
ไรฟัน
ขอโทษ เซเว่นขอโทษ ฉันจะฟาดอีเขียว โดนตัวเธอเสยเลย ฉันตั้งใจเนี่ย
สวยเลย
ฉันตั้งใจมากเลย
เออ
ใจเย็นนะ
อ๋อ
อ่า
ฉันสนับสนุนให้ฆ่าใคร
เดี๋ยวทำไม
ฉันแค่ต้องการที่จะเป็นผู้ชายคนเดียวในนี้ ฉันขอโทษนะ
โอ้ไม่นะ
เปิดกล่องพวกนี้ให้หมด ถ้าเปิดหมดแล้วก็เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา เดี๋ยวนะ
หืม
เดี๋ยวก่อนนะ ชินอนล่ะ
ชินอนหาย
เนี่ย
ฮะอยู่นี่
ที่นั่นอยู่นี่
อ๋อโอเค
อ๋ออยู่นี่
ทุกคนเราช่วยต้องเรียบกันช่วยกันเปิดแล้วล่ะ มันต้องปลอดภัย
ใช่ไหม
เดี๋ยวฉันจะปกป้องทุกคน โอ้โห
โอ้นั่น
โอ้โหน้อง
รี
เดี๋ยวนะ
สาวค่ะ น้องสาว
อยู่เรื่องแล้ว
วายคิริโตะหลุด
เออเออรี
โอ้โห ทุกคน เออ
โอ้โหระเบิด
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก็อะไร
เออเจ้า
โอเค รอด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  โอเค ไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้น แล้วไปทางไหนต่อ เลี้ยวขวา โอเค เจอแล้วเจอป้ายแล้ว
เขาบอกเดี๋ยว
เขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆ ทุกคนไม่ต้องรีบ เราจะค่อยๆ อุ๊ย ฉันเจอทอง ฉันอยากเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นนะคิริโตะ
เดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นนะ
เอาเหรอ ไม่ได้เหรอ
มันคงจะไม่มีมูลค่า
ไม่ได้สิ
เอาไปขาย
อะไรหรอก
เอาไปขายที่ เอ่อ ในโลกความจริงน่าจะได้ราคาสูงพอสมควรเลย หรือว่าเอาไปขายในตลาด
เอาออกไปไม่ได้นะ
เอาไปขายในตลาด
อ่าฮะ
ตลาดมืดเหรอ
ตลาดมืด ตลาดมืด เดินขึ้นเนินไปเลย เนินไหนวะ
เนินเขาหรือเปล่า
นั่นไง
เนินนี้ไปอะ
คลาย นายไม่ควรที่จะรู้ทาง
อ่ะ
นายไม่ควรที่จะรู้ทาง
ก็นี่มันนั่น
อ๋อ ฉันลืมไปว่านายมาก่อนฉัน ฉันซ่อนสวิตช์ไว้ในกล่องใต้น้ำ ถ้าหาเจอแล้วก็เอาไปเปิดประตู น้ำอยู่ไหนอะ ฉันมองไม่เห็นน้ำเลย
นี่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 
น้อยู่นี่พี่
นี่นะ
ตรงนี้คิริโตะ
นี่
นี่ไง ฉันเจอตัวอะไรเขียวๆแล้ว
ำเออเออไม่ใช่นะ
เออเอออย่าไปยุ่งกับมัน
อืม
เดินตามทางไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
หาหาของก่อนหาของ
หาของก่อน
ได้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  ได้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  ลีฟ้า เดี๋ยวพี่จัดการให้ โอ้โห
มันมันเยอะจังเลย
เดี๋ยวพี่จัดการให้ โอเค เราไปดำน้ำกันเถอะ
หมดละ
ดำน้ำหาปะการัง
ฮะ
ฮึบ โอ้โห เพียบเลย พี่ว่ามันต้องอยู่กล่องนั้นแน่ๆเลย นั่นแหละ
คิริโตะฉันเจอแล้ว
ไหน
ตรงนี้
ไหน
ตรงนั้น
อ๋อตรงนี้งั้นหรือ
นี่
โอเค ทุกคน ได้อาวุธแล้ว
เออเออว่าเหรอ
หืม
อาวุธคือสวิช
ไอแบบ
อ่ามันใช่อาวุธเหรอ
คลิกปุ๊บเนี่ย คลายจะหายไปจากโลกนี้ ฉันจะดีใจเป็นอย่างมาก
ต้องลอง
เอานะ
ต้องลองอะไรแบบนี้
โอ้โหทุกคนตัวเขียวๆเต็มไปหมดเลย
ลองลองแล้วนะ
ฉันว่าน่าจะเป็นสลามหน้าตาน่ารัก
มันคือตัวอะไร
แต่มันโจมตีพวกเรานะ
ไม่ ไม่ มันจะไม่โจมตีฉัน มันจะโจมตีคนอื่น
ฮะ
อ๋อ
เอาสวิตช์มาวางเลย ฮึบ โอเค โอ้โห
โอ้อะ
เอ่ออะไรล่ะเนี่ย
อะไร
เดินตรงไป
โอ้โอ้
จะเดินไปได้ไหมเนี่ยทุกคน
ยังไงเนี่ยอ้อมได้ไหม
มันมีจิตวิญญาณ
โอ้ไป
อ้อมทุกคน อ้อม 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 อ้อมไม่ได้ว่ะ ฝ่าตรงเลยแล้วกัน จัดการได้จัดการ
อุ้ย
โอ้ไม่
วิ่งตรงไป วิ่งตรงไป โอ้โห เราต้องเปิดกล่องอีก โอ้โห เพียบเลย
โอ้กล่องเต็มไปหมด
บ้าไปแล้ว
ไอ ไอโอ๊ย
โอ้โห
โอ้
โหดร้ายเหลือเกิน
มันมีตัวอะไรตามฉันมา
โอ๊ย
โอ้โห ระเบิด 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 ระเบิด
ว้ายฉันลอย
เดี๋ยวช่วยหน่อย
ระเบิด
ได้
ระวังนะระวัง
เดี๋ยวช่วยหน่อย
เห็นใครจะลอยได้นั่นน่ะ ช่วยไม่ได้
อ๋อ
โอ้ my god
ได้ความคิดแล้ว
โอ้ my god ทุกคนสู้เขานะ
ช่วยฉันด้วย
ทุกคนช่วยเขา
ฉันจะตายแล้ว
หน้าตุ
ทุกคนสู้เขา ฉันจะทำสุดความสามารถ
ฉันจะตายแล้ว
เอ๊ะ
อย่าตา
บ๊ายบาย
อ้าวทุกคนไม่นะ
แอะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่นะอาซึนะ
นะ
ไม่นะทุกคนโอ้ทีมทีม
นะ นะนะนะ no นะ no นะ no no นะ no no
เอ๊ะ
นะ no นะ
อืม
no oh my god oh my god oh my god oh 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 ฉันจะฟัน
โอ้
ฉันจะฟัน เออ ฉันใช้พลังพิเศษ
โอ้ยเชยโอ้โห
ไงเปิด
monster ออกมาเต็มเลย
ตัวอะไรเนี่ย
เอือ
ตัวไรอะตัวไรอะ
คือปะ
ขอโทษคิริโตะไม่ควรพูดตัวไร
เออเออเออ
ตัวไรอะตัวไร
ทำไมคิดว่าตัวพวกนี้
นายช่วยฉันหน่อยก็ได้นะใคร
ไหนอะ
เอาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย จะหมดแล้วนี่
โดนไล่ตบ
จะหมดแล้วทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
โดนไล่ตบ โดนไล่ตบอ่ะ
ชีนะ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันบินได้
มี
ฉันแค่พูดเลยว่าอยากเห็นคนไทยบินได้
เหลืออีกกล่องนึง
ฉันพูดแค่นี้
เออ
เอ๋
แต่พวกเราเป็นคนญี่ปุ่นกันนะ
แต่ว่าฉันมีชาติกำเนิดเติบโตมาจากเมืองไทย
เอ๊ะไม่รู้มาก่อนเลย
หืม
ฉันฉันฉันพูดจริงๆฉันพูดจริงๆ
ไม่เห็นรู้ฉันปะเนี่ย
ในโลกชีวิตจริง ฉันเกิดจากเมืองไทย ฉันพูดเลย
แบบนี้นี่เอง
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
หาระเบิดในกล่องพวกนี้แล้วเอาไประเบิดกำแพง โอเค ฉันได้ไฟแล้ว
เอ้ยอันนี้ อันนี้พอไหม
มีตัวตามมาด้วยน่ะ
บอกมาเลยบอกรักมัน
คิริโตะอันนี้พอไหม
ชิโน
อุ้ย
ชิโนนบอกรักมันชิโนนบอกรักมัน
บอกรักมัน
ทีนั้นต้องบอกหลักมันแล้วล่ะมันวิ่งมากันเต็ม
คิริโตะอันนี้พอไหมคิริโตะ
อ้าย
เลย
อะไรเหรอ
อันนี้พอไหมอันนี้พอไหม
อะไรพอไหม
ฉันเจอระเบิดแปะแล้ว
โอ้
ระเบิด
โห ยี่สิบแปดอัน เราควรจะระเบิดตรงไหน
โอ้โห
นี่ไง
อ้าย
ตรงนี้แน่เลย
ระเบิดตรงนี้เลย ทุกคนหลบนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย
เรารอให้อยู่ทุกคนไม่ต้องห่วงอ้าย
ทุกคนระวังนะทุกคน ตูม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 
โอ้ย
โอ้โห
ตูมตูมตูมตู
ไปยังไงล่ะเนี่ย
มไปได้ไปได้ เราจะขุดไปได้อีกเหมือนกัน
อ้า
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
อ๋อ
ถ้าขุดไปได้แล้วทำไมเราต้องระเบิดด้วยล่ะ
ช่วยด้วย
อ๋อเขาเขาเขาบอกให้เราทำเราก็ทำตามที่เขาบอกแค่นั้นเอง
ช่วยด้วย
อ่าอ่าเหรอ
อาจจะเป็น quest พิเศษก็ได้
สวัสดีค่ะ
ไม่
มาแล้ว
มาทุกคน
ฮะ
โอ้โห ทุกคน
เหรอ
มันเขียนว่าถูกระเบิดโดยข้าเอง <laughs> ฉันขอโทษ
ชีวิต
เหี้ย
โอ้ my god คิดต่อ
อีกนิดเดียวกระโดดขึ้นไปด้านบนก็จะถึงประตูแล้ว
โอ้ดีไกลเลย
ทุกคนรีบตามมา รีบตามมาเร็วเข้าอย่าง
โอ้กว่าเดินมาถึงแล้ว
อย่างน้อยขอฆ่าอีเจ้าสลาม สลามนี่ก่อน ในเกมออนไลน์นี้สลามนี่มันช่างน่ากลัว โหดร้าย โหดเหี้ยม โหดเหี้ยม
โอ้ขนาดนั้นเลย
มันแบ่งตัวได้
ทำแล้ว
มันแบบมันเป็นตัวเล็กได้ด้วย
เยี่ยม
เออ
โอ้เจอวิเตอร์
<laughs> คีนอนหัวเราะน่ากลัวว่าทำเสียงแบบนั้นไม่ดีนะลูก
ทำไมชินอนทำไม ทำไมชินอนแบบเออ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 อย่างนั้นล่ะ
พี่น้องใจเย็น
ได้ได้ชินอนเดี๋ยวชินอนจะได้เจอดีเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
เขาปีนขึ้นไปทางนี้นะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย
อ๋อใจเย็นนะฉันรีบกระโดดขึ้นไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทุกคนเราขึ้นไปข้างบนกันเถอะเราควรที่จะพังทางเพื่อไม่ให้ monster มันมายุ่งยุ่งกับเราโอ้โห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 ้
โอ คิริโตะ
คิริโตะขอขึ้นไปก่อนแล้วนะครับฮึบชุบว้า
นายทำอะไร เออ
คิริโตะกากครับ
อ้าว
อ่าอ่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวคิริโตะถือเนื้อไว้ในมือนิดหนึ่ง
แต่ที่นี่
ฮึด
อาจิน
ก็สวย
ฮึด
นะระวังด้วยนะมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
จังเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเห็นโดนลุมแทง
มาถึงแล้ว
ว้ายตกอีกแล้วครับคิริโตะตกอีกแล้วครับ
มาถึงประตูแล้วจ้ะ ข้างหน้านี้มีประตูรีบขึ้นมาเร็วเถอะ
คิริโตะไม่เป็นไรนะ
ฮะ ข้างหน้า
แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปขึ้นไป
ข้างหน้ามี
อย่าเพิ่งพูดถึงประตูเลยครับเอาให้คิริโตะกระโดดให้ถึงก่อนเถอะครับ
ด้านหลังประตูมีอะไรด้วยอะ
ไปก่อนไปอันนี้
ตัวอะไรเขียวๆเต็มไปหมดเลย
โอ้ ยคิริโตะร่วงรอบที่สามแล้วครับคิริโตะร่วง
คิริโตะ
เริ่ม
รอบ
ข้างบนนี้ยังมีกระโดดอีกนะ
นี่ต้อง
อย่าให้รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำที่กระโดดนี้นะครับจะฆ่ามันครับ
เออ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อุ้ยอุ้ย ฮึบว้าคิริโตะร่วงรอบที่สี่แล้วครับ
ไม่นะ
เออไม่นะ
ใครมีถังน้ำมั่ง
ถังน้ำบ้าแล้วคิริโตะไม่ถึงเลยใจเย็นๆไหมครับรอคิริโตะด้วย ฮึด
อ่าไปก่อน
แล้วไงต่อ
กระโดดขึ้นบันได
ฮึดคิริโตะขึ้นได้แล้วทุกคนกำลังค่อยๆขึ้นไป
คิริโตะสู้ๆ
ใจเย็นนะครับ
เราต้องค่อยๆขึ้นไปคิริโตะไป
สู้ๆนะ
ฮึบฮึบ
เราไม่รออาเซนะข้างหลังเหรอ
ฮึ ดโอ้โหเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยนั่นแหละ ทำไมทุกคนต้องทิ้งฉันไว้คนเดียวด้วยไม่เข้าใจเลย โอเคถึงแล้ว ได้ปะโต๊ะ
Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย